นี่ครับ วันนี้ก็เอาอาหารมาให้หมาอีกแล้วนะครับ โอ้ย มันจะหนีไปไหน มันมาคาบอะไรวะ
ตกใจ
เฮ้ย มันจะกล้ากินหรือเปล่า โอ้ย นี่พวกตัวใหญ่ พวกตัวใหญ่มาด้วย มันยังสี่ตัวตรงนี้
กินคนละคำ คนละคำ
มันไม่กล้ากินใช่ปะ ไปฝั่งนู้นนะ มันกินอยู่ตรงนี้
ออกมากินหมดเลย
เออ ออกมากินแล้ว มันกลัวไม่กล้ามากินนะ โอ้โห วิ่งไปแล้ว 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 ไปแล้ว กินแล้ว กินแล้ว โอ้ แย่งกันกินแล้ว แย่งกันกินแล้ว เออ ไป เดี๋ยวยังมีตรงนู้นอีกชุดเหรอ ฝั่งนู้นมีอีก นะครับ ลูกหมาก็กินกันอยู่เลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็กินนะครับ เดี๋ยวไปอีกชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้อีกชุด วิ่งมาแล้ว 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 เอา <laughs> เออ มาแล้ว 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 เอา ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กไม่กินวะ ไอ้ตัวเล็กไม่กิน
มันไม่กิน
เออ มันกินนมบ่ มันน่าจะกินนมตัวนั้นนะ ไป เดี๋ยวมีอีกชุดเลย นี่ นี่ มาไหม อุ้ย อุ้ย
โอ้ ตัวนี้แต่ตอนนั้น
โอ้ย ตรงนี้มีตัวเดียว เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ตัวนี้ ตอนเล็กๆ นู่น ตัวนี้มา ตัวนี้แต่เล็กๆ แต่ตัวเท่าลูกเลย ตัวสีน้ำตาล
นี่เหรอ
เออ ตัวนี้น้ำตาลอยู่ครับ
โอ้ย นั่นแม่มัน
แต่ตัวเล็กๆ แล้วตัวนี้
อ๋อ มันมีตัวเดียวใช่ไหมตัวนี้
เออ มีลูกตัวเดียวอยู่นี่
มันมีลูกตัวเดียว โอ้ หมดเลย เอ้ย แล้วตัวนู้นไม่มา
ไม่มาหรอก
ไป เอาไปกินเลย ตัวนู้นไม่มาวะ สามชุดเลยนะวันนี้ วันนี้มีสามชุด ไอ้พวกเล็กๆ นู้นเดี๋ยวมันก็โตแล้วนะ เยอะ เดี๋ยวมันก็มีอีกนะ ก็ได้ให้เข้าเลย ไป
โต พม่าไม่ฆ่ากิน
เฮ้ย มีพม่าฆ่ากิน
หมดแล้ว
เอา
ตัวนั้นตามมาเนี่ย
เออ ไอ้ตัวนั้นตามมาว่ะ ไม่ทันแล้วว่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาใหม่วันหลัง ไปแล้ว ไปแล้ว